สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมื่อสุขคนนะจ้า สบายดีวันอาทิตย์จ้าพี่น้อง กาวันอาทิตย์มื้อนี้กาน้องคอนกาซักเครื่องเด้อพี่น้องเสียงตู้ทางหลัง <laughs> ซักเครื่องซักผ้าห่มไว้พี่น้องเพราะว่า อันเข้าโรงเรียนเราก็สิบ่มีเวลาได้ซักเครื่อง <laughs> กาน้องคอนกับอีแม่ก็ลงสวนนะพี่น้องปลูกผักมื้อนี้ ว้าแดด ลงมาปลูกผักหอมป้อมพี่น้องปลูกใส่กระถาง เพราะว่ายามฝนเราสิปลูกตามอันนั้นนี่บ่ได้มันสิบวมน้ำ
สบายดีพี่น้อง ปลูกหอมป้อมนะพี่น้อง
สูตรใหม่พี่น้อง <laughs>
หอมป้อมกระแสเมื่อวานนี้ ช่วงนี้มันยามฝนปลูกใส่นี่บ่ได้มันเป็นดินบวมพี่น้องเอ้ย
แม่นสิบวมน้ำแหน่ ก็เลยปลูกใส่ถังเอา
ปลูกพอได้กินอันนี้ค่ะถ้าตกแล้งก็สิปลูกอยู่ดินพุ่นแหละอยู่สวนพุ่นแหละ ช่วงนี้ยังปลูกบ่ได้ หอมป้อมผักบัวก็เบิดกินเลย พี่เพชรก็เลยซื้อหอมป้อมมาถุงนึง ปลูกพอได้เก็บใส่ครัวน้อยๆนี่แหละแต่ละมื้อเนาะล่ะเพราะพอได้ซื้อจำเป็นแล้วก็ แล่นเก็บของเอง ปลูกเลยได้สามแล้ว <laughs> ในหอมป้อม ถุงหนึ่งซื้อ5,000มีขิงอันนี้ค่ะปลูกอัน มันเหลือแล้วจะปลูกหว่านตัวนี้ก่อน ปลูกใช้ช่วงฝนพี่น้องถ้าเขาปลูกอันนี้ก็สิเน่าได้
ประมาณ2-3มื้อนี้ก็ขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ สองสามมื้อแล้วก็แตกแล้วพอได้เก็บกินแล้ว
หอมป้อมนี่ไวอยู่พี่น้องเอ้ย
หอมป้อม หอมป้อมผักบัวผักเสริมแนวขาดบ่ได้ได้ชีวิตประจำวันได้ตัวนี้ แนวกิน ใส่ครอบครัว หัวข่าหัวสิไข่ก็เบิดแล้วกินกูมือกูมือ <laughs> จนเหี่ยนเบิด
หลังบ้านน้องคอนมื้อนี้แดดจ้าขนาดพี่น้อง
ปลูกก็บ่ได้ฮดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าดินสุ่มเลยฝนตกอยู่คุมื้อ ถ้าฝนตกลิ้นก็สิเปื่อยคือกันหั้นแหละปลูกนี่ก็ มีแต่ฝนตกลิ้นแห้งๆแล้วเราก็เอาเข้าใน
แม่นมันเป็นกระถางย่อเข้าได้อยู่
ย่อเข้าสบาย ใส่ละเขาเฮ็ดปลูกเขาใส่เลย ลืมเลยได้เห็นแล้ว เฮ็ดไปนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ขั้นส่วนในโรงเรียนหากะไข่แน่เนาะ อันนี้เห็นอยู่นี่เห็นบ่ได้เลยบวมน้ำอะไร เบิ่งไปตองค่อยกระเหี่ยวไปเลย ตัดมื้อเช้านี้ว่าสิห่อข้าวต้มกินเห็นมะกล้วยสุกแล้วก็สิห่อคิดอยาก มะพร้าวเฮายังอยู่ ห่อแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่ ตอนเช้าวันนี้พาลูกมาปลูกอันนี้เจ้ากินข้าวแล้วบ่ลูก
ยังมันกินข้าวเช้า ตื่นมาแล้วก็ซักเครื่องพี่น้อง
<laughs> ซักเครื่อง โอ้เพิ่นซักเครื่อง
วันหยุดเดี๋ยวมีโอกาสซักเครื่องเหมือนเฮือน
แมน
เขาเฮียนเขาจะหน่อยสิบ่มีเวลาเลย
วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เลยแหละ
อืม
มาปัจจุเฮือนในพูน เครื่องกับเพิ่นนุ่งกองไว้แล้วบาดนี้วันจันทร์ฮอดวันศุกร์จะได้ซักวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์ซักบัดเดียว นี่วิธีปลูกของแม่เพชร แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย ปกไว้ย่านอะนะ ย่านหมดเอาไปหมดลาย จักหมดจัก เพียงแมงอะนะฮะนะ แต่ก่อนกาพ่อปลูกหมักถั่วด้วยนี่ หมักถั่วปลูกก็ไม่ได้กินโดนซ้ำเปื่อยฝนตกลิ้นไหลเน่า
<laughs> น้องอนนท์มาแต่เฮือนผืนพี่น้องมากับไอ้กั้ง โอ้ยโอ้ย <laughs> อย่ามา เก็บไว้ใส่มึง
อย่างมาเลยจ้า
สบายดีนนท์
สบายดีจ้าลูกอ่ะ
<laughs> สบายดีลุงป่าไป
สบายดีใช่ไปเพื่อนเจ้ามาเลย
พูดหนังเลย
เจ้ามาน้ำไผ่
<laughs>
มาน้ำไผ่ลูก
ลีนอายงบ่มื้อนี้
มาน้ำบักกั้งบ่
ไปลีนน้ำยงบ่ มาน้ำอากั้ง
แม่ปลูกผักนี่ ปลูกผักแม่บอ
ไปปลูกผักนะแม่ไป
ปลูกผักบอ ปลูกหอมป้อมอันนั้นแล้ว
ดูพี่น้อง
กิน
ใบเตยเฮาก็ หลายหลายลามเลยตะกี้เอามาแต่สองกกเด้พี่น้องปลูกอยู่แคมน้ำ แคมห้องน้ำมันไหลลงในนั้นก็ลามไปบัดนี้ มันแตกยอดแตกหยังออก
แล้ว
อิหยังอะนะฮะ
แล้วเสร็จแล้ว เนี่ยสองอันนะสิปลูกขิงได้ป่ะนี่
อิหยัง อิหยังอันนี้ <laughs> เห็น
ขิงก็ปลูกไว้กิน ใบขิงกินก็
อยู่นำแม่เฒ่าบ่ฮะ
บดกระยาเนาะ
โคตรเฮ็ดหยังดินมันเปียกอยู่
เอ้ยจะหดมันสูง แล้วเหรอเด้อพี่น้องเอ้ย
จะหน่อย
จะเอาไปตองไว้ห่อข้าวต้ม
แล้วเวียกหยังซักเครื่องแล้วแล้วก็สิเข้าไปเรือนในพู้นแหละพี่น้อง
ได้จะครั้งละ นับมันก็ 2 4 6 8 10 12ป้าพอดีโลนึง 12 12ราศีนาง
12 ถัง
นน อันนี้ฮันเป็นหัวขิงตัวนี้นะ
<laughs> ปลูกอยู่ไสแม่ขิง
ฮะ
ปลูกอยู่ไส
อันไหน
ขิง
นี่เด้ ปลูกใส่เต้าตัวนี้แหละ
เออ สิขึ้นอยู่บ่
ปลูกแล้วกระต่ายบวมน้ำปลูกอยู่นี่แหละพอได้กินใบพี่น้องใบมันได้กินกับก้อยกุ้งแซ่บได้ ใบขิงอ่อนๆ
ได้แล้วบัดนี้
แล้วเลยนะพี่น้องเอ้ยแล้วปลูกหอมป้อม2 4 6 8 10 12 12ราศี ตัวครีมเป็นตัว13ละ
เนาะ
จะได้เอาไปตองห่อข้าวต้มเอาแล้วเลยได้ตากแดดแห้งแล้วเสียมาห่อข้าวต้มกิน
ห่อข้าวต้มบ่
อยากอยู่บ่กินข้าวต้มตัด บ่ค่อยมักนะน้องคอนเนาะ แล้วลูกสักเครื่องเจ้า
ยัง
ไป ไปย่างลูก เจ้าบ่ได้ไปเนาะไอ้กั้งหนึ่งบ่ พาชีเฮือนน้องกั้งบ่
ปลูกผักเฮาก็แล้วเด้อพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งมื้อนี้อีแม่เพิ่นต้มอีหยังไว้ในหม้อนี่
โอ้แม่ต้มกระดูกโข่อย โข่อยควายพี่น้อง
เฮ็ดเฟอกินบ่แม่
บ่ข้าวปุ้น
ฮะ เออเฮ็ดข้าวปุ้น
เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำอันแกงกินพี่น้อง
ป้าเหยื่อเป็นตัวแซ่บใช่พี่น้องหมักปีถั่วงอกตัวใหญ่
เหยื่อ มังงอกผักเสริม กินจะหน่อยกับข้าวปุ้นฮ้อนๆพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
เด้อพี่น้อง
อ ตอนกินก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะอยากแห้งเลย <laughs> ฮะเด้โอ้ย
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง
ผักซ่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อก็คงบ่ขอบใจหลายๆที่มาติดตามรับชม ขอบใจหลายๆเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้อง
เป็นกำลังใจบ่สุขุสุคนเป็นกำลังใจให้น้องคอน ขอบใจหลาย
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
ๆสบายดี